โอเค
ขอขออีกรูป
นี่นะฮะ Oppo นะฮะ Find สาม นะครับผม ก็คือเป็นจอพับนะครับ ความต่างนะฮะ กับหยิบ เอ้า จะหยิบมาจากไหน ใช้ถ่ายอยู่
ใช้อยู่
ถ่ายโฟของ Samsung ก็จะหนากว่านะครับ เออ อันนี้บางกว่า อ่ะ มีอะไรบ้างครับ มี อ่า ยังมีที่ชาร์จนะฮะ อยู่ ยังได้ที่ชาร์จ ยังได้สายนะครับ ยู เอส บี ซี นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครให้แล้วนะครับ
ใช่
อ่า โอเค อ๋อ มีเคสด้วยนะครับ สำคัญคือได้เคสนะครับผม เอาเคสออกมาเลยก็ได้ครับ อ่า ได้ อ่า โอเค แล้วเดี๋ยวดูเครื่องกันนะครับผม ก็ไม่ได้หาง่ายนะครับ เป็นโทรศัพท์ที่ เหมือน เหมือนหนึ่งขายไม่ค่อยดี <laughs> ขายไม่ค่อยดีแล้วหา หาซื้อยากหน่อย แต่ก็หาซื้อได้ หาซื้อได้นะครับ
เรามาดูเครื่องกันครับ
อืม นะฮะ แล้วก็สิ่งที่รู้สึก นี
ติด่ฟิล์มมาให้เรียบร้อย
อ๋อ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับมันมีฟิล์มอยู่แล้วนะครับ
อ่าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องครับ
ได้ศูนย์บริการเขาอยู่ที่ไหนนะฮะ ถ้าถ้าที่นี่ก็มีนี่
ศูนย์บริการตอนนี้ก็ อ่าที่นี่จะเป็นที่ใกล้สุดคือจะเป็นที่ชั้นห้าที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผม
อ๋อโอเค
หรือไม่ก็ที่อาคารเพ็ญชาติพระรามเก้าครับ
โอเคนะครับ
นะฮะ
อันนี้ถ้าสังเกตนะครับ ตรงรอยพับเนี่ยน้อยกว่า
น้อยมากแทบไม่เห็น
น้อยน้อยกว่า Samsung เยอะมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอก Samsung ไม่ดีนะครับ แต่อธิบายให้ฟังเฉยๆ อันนี้คุณคนขายชื่ออะไรนะครับ
อืมไม่ค่อยเห็น
ผมธนกรครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ท่านคุณธนกรนะครับ คือจริงๆก็คือส่วนหนึ่งก็โดนตกเพราะว่าคุณธนกรนะครับ เออ
<laughs> ผม
English ก็ได้ครับ หรือ
ผมขออนุญาตแอคเป็นภาษาไทยนะครับ
อ่าได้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  อย่า อย่าภาษาเพื่อนบ้านครับไม่ไม่ได้
ครับผม
<laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ เอ๊ะ แอบเห็นจะเป็นภาษาเพื่อนบ้านไม่ใช่
อ่า ขอสักปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วส่วนหนึ่งนะครับที่แตกต่างนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าดันใช้ Samsung โฟร์ ถ่ายอยู่นะครับ ก็คือความกว้างของหน้าจอนะครับ ว่าความกว้างหน้าจอเมื่อพับเนี่ย Oppo จะกว้างกว่านะครับ แล้วก็ความบางได้เรื่องความบาง แล้วก็
อือหือ
feeling นะครับผมในการ พับเนี่ยต่างกัน ไว้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมใช้เครื่องอื่นเอามาถ่ายให้ดูนะว่าสองเครื่องเนี่ยมัน มันดูต่างกัน แต่ แต่ผมเนี่ยยังใช้ โฟร์ สอง อยู่นะ จริงๆมันเป็น โฟร์ ห้า แล้ว แล้วก็ โฟร์ ห้า ตอนนี้ก็คือสิ่งที่ต่างไปก็คือ โฟร์ ห้า ใช้ปากกาได้ แต่ เนื่องจาก เจอพนักงานที่ดีนะครับ สติก็เลยหลุดไปว่า อ้าว จะมาเอา โฟร์ ห้า เพราะมันมีปากกา ปรากฏ Oppo ใช้ปากกาไม่ได้นะครับ ต้องอันนี้ต้องเข้าใจกันไว้นิดนึง นะครับ แต่จริงๆปกติก็ไม่ค่อยจะใช้ปากกาเท่าไหร่ เนยใช้ปากกาไหม
ใช้ใช้บ่อย
อุ้ยตาย แหม <laughs> ไม่ขายของเลย อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่ามันมันมันแคปไม่ค่อยติด
เออ อุ้ย
อันเนี้ย
เออเออใช่
ใช่ปะ
จำได้ปะจำได้ปะจำได้ปะเปลี่ยนเครื่องใหม่
จำได้
อุ้ย
ก็เลยใช้ปากกาแต่ถ้ามันแคปติดก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ปากกา
เออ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  ของเนยจะเป็นเอ่อ เอส
เอยี่สิบ
ยี่สิบสาม Ultra นะครับผม โอเค
เดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าลอง test กล้องได้เลยครับผม
โอเค test ให้ผมเลยครับ test ให้ผมเลยลองดูว่านี่
อืมครับผมกล้องหน้ากล้องหลังครับผมหรือจะเป็นในส่วนของอ่าตัวอันนี้ก็ได้ครับผม
นะครับ อ่าโอเค อ๋อโอเคก็อัน้นี้ฟังก์ชันก็จะเป็นแนวเดียวเรียกว่าเป็นแนวเดียวกับ
แบบนี้ก็ได ครับ ใช่ หรือว่า
ซัมทางซัมซุง
ใช่ครับผมอย่างเงี้ย
อ๋อมันมีซ้ายขวาหน้าหลังอ่าฝ่ามือได้อ่ะโอเค
ซ้ายขวาหน้าหลังจะจะฟองฟองผมมือได้
อ่าได้นะครับสามารถใช้ฝ่ามือในการถ่ายได้
โอเค ครับผมเราก็มาดูที่ฟังก์ชันนี้โอ้โหเขาเปลี่ยน
โอเค ได้ก็ประกันจอนอกจอในหนึ่งปีนะครับหนึ่งปี
อืม อืมอืมโอเคออกไป
สีผมว่ามันสดดูสดสดมากนะครับดู
อือหือ อย่างนี้
อันนี้โอเค
อืม
อ่าได้นะครับ
โอเคผลลัพธ์ก็ได้หมดเลยเปลี่ยนไม่เป็นไร
อ่า ครับ
อืมโอเคครับผมฮะ
โอเค นะครับ ได้
แล้วคุณลูกค้าจะลองตัวไหนอีกไหมครับผมจะลอง
ไม่มีอะไรเป็นคนไม่ค่อยลองอะไร
โอเค
<laughs> เสียเจ็ดวันมีมานี่ได้เลยป่ะหรือว่า
<laughs> อ่าไปที่จุดที่จุดของทาง
เข้าศูนย์เลย
Oppo ปัญหาเพียงแค่หนึ่งชาร์จไม่เข้า
อ้าวครับ อ่าชาร์จอ่างั้นลองชาร์จอ่าลองชาร์จ
แต่แล้วนะ อ่ายังชาร์จไม่เข้าหรือว่าอะไรประมาณนี้อ่าฮะ
อืม
ชาร์จก่อนครับผมตัวนี้
นี่ชาร์จ wireless ได้ป่ะครับ
อ่าตัวนี้ยังไม่ได้ครับผมตัวนี้
<laughs> ไม่ถามนี่ซื้อซื้อได้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อืม อันนี้นี่นี่เห็นไหมครับผมตัวนี้เห็นไหมฮะยังอยู่โอเค
อ่าชาร์จชาร์จเข้านะครับแต่จะบอกว่าจริงๆต่อให้
อ่าอยู่
wireless เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยใช้
อืมโอเค
ก็เราก็ test เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองใช้ดูแล้วเดี๋ยวว่ากันว่ายังไงนะครับเดี๋ยวลองดูก็ Oppo เคยใช้แต่ไม่ค่อยบ่อยมากนะครับก็พอดีอันเนี้ยเอาจริงๆนะสิ่งที่รู้สึกดีจริงๆที่ซื้อนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นจอพับนะครับเพราะผมผมเป็นคนใช้แท็บเล็ตอยู่แล้วแล้วพอใช้จอพับเนี่ยเราจะใช้แท็บเล็ตน้อยลงนะครับคือมันง่ายตอบโจทย์ตอบโจทย์ในการใช้ได้หลากหลายนะครับในส่วนของโอเคข้อที่ต่างไปจาก Samsung ก็คือใช้ปากกาไม่ได้นะครับอันนี้เมื่อกี้เขาบอกมันไม่มี wireless charge นะครับอันนี้คือไม่ได้อ่านสเปคมาเลยนะครับขอขอซื้อด้วยซื้อด้วยหนึ่งก็คือจับ feeling ดีน้ำหนักเบากว่านะครับแล้วก็ความบางนะครับคือมันจะมีความหนาของกล้องนิดนึงแล้วก็คุณพนักงานขายเขาก็วิ่งมาต้อนรับเรียกว่าเอออธิบายอะไรเงี้ยครับดีก็เลยโอเคตัดสินใจเพราะราคาต้องบอกว่าราคาใกล้กับ Samsung มากนะฮะอันนี้ความจุห้าหนึ่งสองแต่จับแล้วดีมากจริงๆจับแล้วแบบ
รู้สึกดี
ดีดีแล้วก็ Samsung รุ่นต่อไปก็ถ้าอย่างที่เรารู้ว่าเขาก็จะขยายความกว้างของหน้าจอเขาว่ากันว่าเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องรอดูอีกหกเดือนนะครับเพียงแต่ว่าก็อย่างเงี้ยซื้อก่อนใช้ก่อนอันนี้เปิดตัวมาช่วงเดือนกลางเดือนตุลานะครับผมอันนี้โอเคเดี๋ยวมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวว่ากันนะฮะขอบคุณนะครับขอบขอบคุณนะครับ <laughs> มีการ
ขอบพระคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบพระคุณครับผม
อ่า